ค่ะ มาร้องเพลงอีกเพลงหนึ่งนะคะ ชื่อเพลงเปลวไฟรักนะคะ ของจินตนาสุขสถิตค่ะ เพลงนี้เก่ามากค่ะ และมีความหมายมากเลยนะคะ เอาละ ไม่เสียเวลาร้องเลยนะคะ โอเค เปลวไฟรักค่ะ ที่รักจ๋า ทำไมร้างลาฉันไปเร็วนัก ดวงใจดวงนี้ยังมีความรัก ให้เธอเดินได้ทั้งวันทั้งคืน เปลวไฟรัก คอยลนหัวใจทั้งวันให้ตื่น ลอมเลียจนร้อนร้อนวันร้อนคืน สุดโศกสันเธอนั้นเคยรู้ใจ เยื่อใย ยังมี ยังชื่นชีวียังฟังหรือดีไม่สิ้นใย ยังคอยเธอหวนมาใหม่ รักฉันเตรียมให้ เต็มหรือดี ที่รักจ๋า ดับไฟที่ร้นหัวใจฉันที หากปล่อยทิ้งไว้คงไม่ถึงปี หัวใจดวงนี้คงต้องถึงตาย ที่รัก จาง ดับไฟที่รุมหัวใจฉันที หากปล่อยทิ้งไว้คงไม่ถึงปี หัวใจดวงนี้ คงต้องถึงตาย เพลงอกหักค่ะ เพลงนี้ก็ ใครน่าจะมาช่วยดับอารมณ์ให้เรานะ เปลวไฟรัก เพลงเศร้า เอาละเอาแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดชอบ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พี่จะลงไปใน YouTube ค่ะ กดกริ๊งกริ๊ง กดที่กระดิ่งนะคะ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง Subscribe ค่ะ ขอบคุณมาก